สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่องน้องทันพาทัวร์เด้อจ้ามื้อนี้เนาะจ้ากะสิพาพี่น้องเนาะจ้ามาเฮ็ดกับข้าวแลงเด้อจ้าเด้ออันนี้กะสิทอดไข่เด้อจ้าพี่น้อง ทอดไข่แล้วก็สิตำบักหุ่งจ้ากับอุ่นแกงหน่อไม้หน่อยหนึ่งจ้าอันนี้หม้อก็เริ่มร้อนแล้วเราก็สิใส่กระเทียมลงไปเลยเด้อจ้าจ้าตอนนี้ก็สิเจียวกระเทียมให้มันหอมเด้อจ้าพี่น้อง เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมแล้วก็ค่อยสิใส่ไข่ลงไปเด้อจ้ะ อันนี้ใส่น้ำมันหลายเพราะว่าไข่เราทอดหลายหน่วยเด้อจ้ะพี่น้อง เลยใส่น้ำมันหลายเทิงหม้อกระทะมันเป็นหม้อแบบร้อนไวอะจ้ะย้านมันไหม้หม้อหอมแล้วจ้ะพี่น้องกระเทียมส่งกลิ่นหอมแล้วพอมันเหลืองอีกจักหน่อยเราก็สิเทไข่ลงไปเลยเด้อจ้ะจ้าตอนนี้กระเทียมก็เหลืองดีแล้วเนาะจ้ะเนาะเราก็สิใส่ไข่ลงไปเด้อจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ใส่ไข่ลงไปเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องเสียงอั่นโทรศัพท์อั่นกระเด้งเข้าเนาะจ้ะเนาะท่าให้มันร้อนก่อนจ้ะไข่ก็หลายหน่วยหม้อกระทะน้อยเด้อจ้ะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะถ้ามาเบิ่งตอนมันร้อนเลยจ้ะพี่น้องจ้าพอมาทางนี้เนาะจ้ะก็กำลังสับบักหุ่งอยู่เด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมีอ่าเมนูตำบักหุ่งแล้วก็อุ่นแกงหน่อไม้แล้วก็ทอดไข่เนาะจ้ะเนาะทอดไข่ตอนแรกว่าสิใส่ผักขาเด้อจ้ะแต่ว่าไปซื้อผักขาแล้วผักขาเบิดจ้ะพี่น้องเลยได้ใส่หอมจ้ะอันนี้ก็กำลังสับบักหุ่งรอเบิ่งตอนตำได้เลยเด้อจ้ะจ้าตอนนี้ไข่เราก็เหลืองงามแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเราก็สิกลับด้านอีกด้านหนึ่งเลยจ้ะให้มันสุกให้มันทั่วถึงนี่จ้ะพี่น้องก็สุกเหลืองงามแล้วเด้อจ้ะจักหน่อยเราก็สิตักเอ่อใส่จานไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันเลยจ้ะบัดนี้เราก็สิมาตำบักหุ่งเด้อจ้ะพี่น้องก็สิใส่บักพริกลงไปเด้อจ้ะก็สิเผ็ดแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องใส่พริกแล้วก็ใส่กระเทียมเด้อจ้ะใส่กระเทียมลงไปน้องทันก็สิใส่ชูรสไปพร้อมเลยเด้อจ้ะชูรสกับน้ำตาลเพราะว่าสิให้มันบ่กระเด็นเนาะจ้ะเนาะอ่าชูรสกับอ่าน้ำตาลก็ใส่ตามความชอบเด้อจ้ะผู้ใดมักจั่งใดก็ใส่จั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะทันก็สิใส่น้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะก็สิ ตำให้บักพริกมันแหลกจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสิบ่ให้แหลกคักเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันสิ บ่แซ่บอะจ้ะน้องทันบ่มักเนาะจ้ะก็สิเฮ็ดให้มันแบบหยาบๆพอดีส่ำนี้เด้อจ้ะ จ้ะแล้วแล้วเราก็สิใส่ บักเขือเทศเด้อจ้ะบักเขือเทศ น้องทันก็ได้ ซอยไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะก็สิใส่บักเขือเทศลงไป ตามด้วยบักนาวเด้อจ้ะ บักนาวแล้วแล้วเราก็สิใส่น้ำปลานิดนึงเด้อจ้ะ แล้วก็ตามด้วยปลาร้า ปลาร้าหนึ่งทัพพีเด้อจ้ะ แล้วก็สิคน จ้าบัดนี้น้องทันก็สิคนคนเครื่องให้มันเข้ากันเด้อจ้ะ
มึงเตรียมตัวลุย
คนเครื่องให้มันเข้ากันก็ น้องทันก็สิใส่หอมนำต้นหนึ่งเด้อจ้ะเพราะว่า แล้วแต่อันนี้แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะใส่เพราะมันมีสีสันแล้วก็ เกิดความหอมความสีสันที่น่ากินเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่แล้วเรียบร้อย ก็สิใส่เส้นบักหุ่งเด้อจ้ะ
มันงามสมันละ
โคกก็อยากน้อยเด้อจ้ะพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ เฮาก็สิมายั่ว ส่งกลิ่นหอมเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็มากินนำกันได้เด้อจ้ะอยู่ อ่าบ้านเนินสะอาดนครพนมเด้อจ้ะ
มาก็สิบ่บ่ได้ เอาเส้นลงอีกบ่
จ้านี่ก็ แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง สีสันน่ากินบ่จ้ะ จ้าอันนี้ก็แล้วเลยเด้อจ้ะอันนี้ก็เป็น หน้าตาของตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็สิเป็นน้ำยาขนมจีนที่ย่างตอนเที่ยงนะเด้อจ้ะน้องทันก็เอามาอุ่นแล้วก็กินอีกแล้วก็สิมีทอดไข่แล้วก็ แกงหน่อไม้เด้อจ้ะแกงหน่อไม้ได้มาจากแม่บ้านอยู่หอเด้อจ้ะเพิ่นเอามาให้ แล้วก็สิมียำปลากระป๋องนะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มากินนำกันเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะน้องทันก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องทันพาทัวร์ในเด้อจ้ะขอบคุณจ้า